สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทาง Yamaha นะครับได้เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter รุ่นยอดนิยมอย่าง XMAX สามร้อย เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเป็นการอัปเดตสีสันใหม่ในโทนสีเทาพร้อมเดินด้ายสีแดงที่เบาะทำให้ภาพลักษณ์ของตัวรถนั้นดูมีความดุดันและก็พรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงมีการปรับความสว่างของไฟด้านหน้ารถให้สว่างมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ Yamaha XMAX สามร้อย สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ วาล์ว สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft แบบ Blue Core นะครับ อันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Yamaha โช้คอัพหน้านั้นเป็นแบบ Dual Clamp มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ทำงานร่วมกับ Disc Brake ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และก็มีออปชันที่น่าสนใจก็คือระบบ Traction Control System นะครับ หรือว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเอง ตัวรถยังมาพร้อมกับระบบกุญแจ Smart Key นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจบิดกับเบ้าอีกต่อไป เพียงแค่มีกุญแจติดตัวก็สตาร์ทรถได้เลย ล้อด้านหน้ามีขนาด สิบห้า นิ้ว และด้านหลัง สิบสี่ นิ้ว ซึ่งจะให้ความสมดุลในการขับขี่มากที่สุดเมื่อคำนวณจากโครงสร้างโดยรวมของ XMAX สามร้อย ระบบไฟด้านหน้านั้นจะเป็นแบบ แอล อี ดี Twin Eye นะครับ ทำงานร่วมกับไฟ แอล อี ดี High Beam ส่วนด้านหลังก็เป็น แอล อี ดี แบบ Tail Light เช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่การออกแบบของบอดี้ตัวรถนั้นจะใช้เอกลักษณ์ในคอนเซปต์บูมเมอแรงจากรถตระกูล Max รุ่นอื่นๆนะครับ แฮนด์รถนั้นเป็นแฮนด์แบบ handlebar ที่มีมิติกระชับสามารถ control ได้ง่าย ในขณะที่หน้าจอแสดงผลนั้นเป็น แอล ซี ดี ที่มีทั้งการแสดงผลแบบอนาล็อกและดิจิตอลผสมผสานกัน และก็ที่สำคัญอาจจะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถในแนวนี้ก็คือพื้นที่เก็บของใต้เบาะของ XMAX สามร้อย นั้นมีขนาดใหญ่สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ถึง สอง ใบนะครับ Yamaha XMAX สามร้อย สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดราคามาเท่ากับเวอร์ชันเดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทด้วยกันครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส